วันนี้มาทำหน้ากากกันครับ
ตั้งใจทำเองกับมือเลยนะคะ
วันนี้ทำได้สามชิ้นแล้วครับ
ผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะคะ เย้
สวัสดีค่ะ ยานะคะ ปราชญาสิริมหาอริยโพยา วันนี้ค่ะ ยาอยู่ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับกิจกรรม พม.อาสา ร่วมกันทำหน้ากากผ้าสู้ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะจัดทำหน้ากากผ้าค่ะ ส่งต่อให้กับกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงนะคะ รวมถึงแจกจ่ายค่ะ ให้กับประชาชนที่ต้องการทั่วประเทศไทยเลยล่ะค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะ ประกอบด้วย กิจกรรมทำหน้ากากผ้าสู้ไวรัสโคโรนา กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และวิธีการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า กิจกรรมการแสดงดนตรี และกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามชิงของรางวัลค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ขอบคุณจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ รวมถึงสามารถอัปโหลดรูปภาพกิจกรรมและเกียรติบัตร พร้อมทั้งติดแฮชแท็กข้อความ The Mask พม ได้ด้วยค่ะ และวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะ จะจัดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ ถึง ห้าโมงเย็นเลยทีเดียว ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะ เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ ยาจึงอยากเชิญชวนนะคะ เด็กและเยาวชนทุกคนค่ะ รวมถึงประชาชนที่สนใจนะคะ มาร่วมกันค่ะ ทำหน้ากากผ้าเพื่อส่งต่อให้กับประชาชนทั่วประเทศไทยกันค่ะ พรุ่งนี้พบกันนะคะ